KTEV01 นะคะ จักรยานไฟฟ้าแบรนด์ KTEV นะคะ ไม่ได้มีดีแค่คุณภาพนะ วันนี้นะคะ เรามากันอยู่ที่สาขา 01 เลยราษฎร์พัฒนาเลยนะคะ สาขานี้อยู่ตรงซอยมิตรทีนนะคะ ร้านหาง่ายมากอยู่ริมถนนเลยเข้ามาทางซอยมิตรทีนก็ได้ หรือจะ search Google Map ก็ได้นะคะว่า KTEV 01 ก็จะเจอร้านของเราเลย ร้านนี้เปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 1 ทุ่มเลย อยู่ริมถนนแบบนี้เลยค่ะ มองหาง่าย มีพื้นที่ด้านหน้าเยอะมากใครนะคะ ที่อยากแบบเข้ามาทดลองขับ แล้วอยากมีพื้นที่เยอะๆในการทดลองนะ แนะนำมาสาขานี้เลยนี่เวลาค้น Google Map นะคะ ก็จะค้นง่ายๆแบบนี้เลย KTEV 01 นะคะ ก็จะเจอเลยชื่อสาขาว่าราชพัฒนานั่นเองนะคะ สาขานี้มีพนักงานคอยให้บริการมีช่างอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ มีสินค้ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นขายส่งขายปลีกนะคะสามล้อไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้าและมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดูพื้นที่ด้านหน้า เยอะมากๆนะคะ สามารถทดลองขับได้เลยจะวนขับกี่รอบเอาให้เป็นเลยก็ได้หรือมาหัดขับที่นี่ก็ได้นะคะ จักรยานไฟฟ้ามีหลายรุ่นมากๆเลย มีราคาตั้งแต่ 9,000 กว่าบาทนะคะ จนถึงราคาประมาณหลักหมื่น และมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะ เรามีตัวจดทะเบียนด้วยได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นงานเวสป้านะขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามล้อไฟฟ้าของเราทั้งตัวมีหลังคาและไม่มีหลังคานะคะ มีเลือกเยอะแยะมากมายเลยที่นี่นะคะ มีบริการหลังการขาย มีอะไรขายให้ทุกชิ้น มีช่างไปซ่อมให้ถึงบ้าน แล้วก็มีช่างบริการอยู่ที่นี่ ถ้าสนใจอย่าลืมแวะมาที่ KTEV 01 นะคะ